ว้าว อัดโหลด ทะเลหมอกเขาวงค่ะ เส้นทางที่เราเดินทางไปเตางอยวันนี้
ภูผายน
ฝนตกตลอดทาง อันนี้เป็นอุทยานภูผายนเนาะเขตนี้เนาะ
แมน ภูผาหน่อย
เป็นภูพานหน่อย หมอกพี่น้องเห็นหมอกบ่หมอกบนภูเขา บรรยากาศดีแห้ง
ปลาแถวนี้เขาย่างสำรวจหมดแล้ว
<laughs> เพราะว่าตอนนั้นเริ่มใช่อันมากกับหน่วยอาสาตามหาคุณตาอีหยังล่ะที่เพิ่นหายไป ตอนนี้ก็ยังหายอยู่ หาบ่เจอตั้งแต่ตอนนั้น
หาบ่เจอเลย มาอยู่เป็นเกือบเดือนเนาะ
โอ้ดะ
ทะเล
ตอนหนาพี่น้องแห้งคัก
ทะเลหมอกแบบสวยอ่ะอ๋อ
เบิ่งเบิ่ง โอ้โห ป๊าด
เหมือนหลุดเข้ามาในอีกมิติหนึ่ง
เทพนิยายมาก นั่นคือทะเลหมอกนะคะทุกคน โอ้มันก็สิหัวสั่นหัวค้อนแน่บ่ได้กดโหมด action ป๊าดโอ้ผม
สวยมากบอกเลยสวยมาก
ป๊าด ทะเลหมอกคือสุด สุดจริง สวยจริงเห็นไหม
อืม
ทุกคนมาดูฝั่งนี้ เอามันโฟกัสหยดน้ำอื้อหืองามแห้ง What? คักสวยงามมาก
เคยมาตอน
อันนี้คือความสวยงามของธรรมชาติสายฝนโปรยปลาย ปัดน้ำฝนไปพร้อมให้พี่น้องเบิ่งไปนำงามอีหลีนี่นี่นี่มองนี้แฮงสิงาม
ก็สิเป็นเวียนหัวหน่อย
ใกล้ถึงงานแล้วค่ะ ตอนนี้ใกล้ถึงงานแล้ว
อีก20 กิโล
เจอกันที่เตางอยนะคะ คืนนี้แต่ว่าอันนี้คือเก็บภาพบรรยากาศแบบระหว่างทางให้ชมแบบคือสวยจริง ๆ งามแฮงโอเคพี่น้องออกกันเด้อมื้อแลงอยู่ที่เตางอยนะคะ